ครับตอนนี้ก็มาฮอดบริเวณบ้านลักซาวสิบห้านะครับโอ้มีตาปิ้งไก่ครับมีตาปิ้ง
หลักสามหลักสามสิบห้า
โอ้ ลักสามสิบห้าลักสามสิบห้ากับผมลักสามสิบห้าลักสามสิบห้า ปิ้งไก่หลายหลายครับ มองนี้เป็นมองที่จะต้องลงไป ปล่อยเป่าเขาว่านะครับ
ยังมั้ง
อันเนาะ ขออนุญาตเบิ่ง
อีปู่อีย่า
โอ้
อีตา
ครับ
อีนายเป็น
ลักสามสิบห้านะครับ มองนี้เป็นจุดจอดพักอีกจุดหนึ่งนะครับก่อนฮอดปากเซนะฮะ แต่ก็โบลงนะครับเดี๋ยว น่าจะจอดอีกมองหนึ่งเพราะว่าคนหลายครับช่วงนี้นะครับ คนหลายหลีแล้วก็ คนขึ้นมาขายของกันตลอดครับจังซี่ครับ มีปิ้งไก่มีมะม่วงไข่นกกระทา ซิกซิกซิกเคส อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นนะครับที่จะขึ้นมานะครับลูกชิ้นกับส้มป่า อืม
ไปเลยเนี่ย มันละแล้ว
ผมคงคือสิบกินอย่างหรอกครับเพราะว่า นะครับก็กินทางกามานะครับ เดี๋ยวถ้าไปกินก่อนอยู่ปากเซดีกว่านะครับเข้าเที่ยงอยู่ปากเซดีกว่า
ผสมปลาโดมังม่วงสมปลาโด
ครับมีคนขึ้นมาขายของตลอดเวลา
เว้า เป็นก่อนมายายเกวฟังน้ำเดียวเบิ่งก่อนนา เล่าเรื่องเล่า ความเป็นมา อีปู่อีย่าอีตาอีนายเป็นเรื่องจริง อิงตำนานเฮาลุลา
อีห้าสิบโลครับเดี๋ยว ติดตามเส้นทางการเดินทางไปพร้อมกันครับวันนี้ผมเดินทางจากเอ่อ เอ่ออย่างก็คือแขวงสะหวันนะเขตนะครับมุ่งหน้าไปปากเซนะครับแขวงจำปาสักนะครับอีห้าสิบกิโลก็ฮอดแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นเพียงเทิงดีกว่านะ ไม่เป็นไร
บ้านเกิดภูมิลุลานเบิ่งแยงเดียวไป
เดินทางต่อครับ
สร้างความดีแผ่นคุณแผ่นดิน ได้อยู่กิน แต่เกิดจนตายไปสิเลออยู่เคยอยู่ไกล คนผู้ไทย ฮักแพงเด
ครับมาฮอดขีนส่งปากเซเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ผมกับท่ารถสองแถวคันนี้นะครับเพื่อที่จะมุ่งหน้าเข้าไปที่เมืองปากเซนะครับอันนี้เป็นขนส่งปากเซนะครับ
ยว
คันนี้มันจะไปลงคุณครับอัตตปือนะฮะอัตตปือถ้าจะนั่งไปอัตตปือก็นั่งคันนี้ต่อได้เลยนะฮะ เดี๋ยวถ้าสองแถวนะครับคนเต็มเมื่อไหร่ก็ไปได้ครับ ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ใจกลางเมืองปากเซเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมกำลังจะหารถมอรถจักรนะครับรถมอเตอร์ไซค์นะครับเสานะครับอยู่แถวนี้แหละครับเพิ่นว่าให้ทาแน่จักหน่อยนะครับแล้วก็มองนี้ก็มีเป็นโรงแรมน้ำนะครับเป็นมองเสาน้ำแต่ผมน่าจะบ่เสาอยู่นี่ดอกนะครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ อันนี้ครับตอนนี้ผมก็เช่ารถเรียบร้อยนะครับเช่ารถอยู่บริเวณลงจากสะพานมาเมื่อกี้นี้นะครับ ร้านวิไลสิงห์นี่แหละครับ เอ่อจะอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับเอ่อห้าสิบห้าพันกีบนะครับกะหนึ่งวันนะฮะมื้อเดี๋ยวผมมาส่งปะเดี๋ยวผมต้องไปเติมน้ำมันครับเดี๋ยวไปหาที่พักนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เอ่อ เมืองปากเซเรียบร้อยนะครับตรงนี้อยู่ใจกลางเมืองปากเซโซกมีไซโซกมีไซอ่ามาฮอดแล้วครับโซกมีไซ บ่อนจอดรถ อ่าเดี๋ยวมาถามกันครับ โซกมีไซ สบายดี เปิดห้องครับ วางบ่มีห้องวางบ่ มีห้องราคาเท่าไหร่เนี่ยครับ
แสนสิบ
แสนสิบพัน
แม่น
กับถือกว่านี้มีบ่ มีแสนสิบพันมันบ่อินเทอร์เน็ตแห้งบ่ แสนสิบพันหนึ่งห้องข้างใต้ข้างเทิงครับข้างใต้มีบ่ นี่นี่ผมจะได้ห้องนี่นะ ฮะ
เบอร์นี่ก็ละ
เบอร์หนึ่งบ่ เบอร์หนึ่งก็ได้เนาะ ผมเบิ้งห้องแน่เอาเอา อ่าเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเบิ้งห้องนะครับอันนี้เป็นโซกมีไซ ป่าสวยงามครับป่านห้องสูตรเอารถนะครับอ่าผมเบิ้งในเด้อโอ้มีโทรทัศน์นะครับมีโทรทัศน์มีห้องน้ำห้องน้ำมี มีนี่ครับเครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะ ไปเดี๋ยวออกไปหากินข้าวกันครับ ก็โอเคอยู่ครับห้องพักนะครับอยู่แสนกว่า อืมจะโอเคอยู่กับสี่ร้อยกว่าบาทนะครับสี่ร้อยกว่าบาทหน่อยนึง ไปเดี๋ยวไปหาอย่างกินกันครับ น่าจะไปหาแถวๆ เลาะโขงปะไปเบิ่งกันครับ จานบากใหญ่หนึ่งครับตามบากใหญ่หนึ่งสีเบิร์ดบอลนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับเฝอเนื้อนะครับ ซ้ำเท่าไหร่ก่อนนี่ สิบห้าพันโอ้ยสิกินเบิร์ดบอลนอบัดนี้ เดี๋ยวจัดให้เต็มอิ่มแล้วผมจะพาออกเดินทางต่อนะครับ ครับนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนเส้นน่าจะเป็นเส้นรองนะครับ ถนนเส้นรอง อยู่ที่ปาก เซนะครับปากเซ ลาวใต้นะครับ โอ้ ระหว่างทางหมูกี้ครับหมูกี้เคยเห็นบ่ นะครับผมเบิ้งก่อนครับแวะเบิ้งแบก่อนโอ้อันนี้กับแบครับเป็นร้านขายสัตว์นะครับป่าเออสัตว์เป็นๆเลยครับผมเป็นสัตว์ป่าครับอันนี้เป็นแบ แบครับแบกับแพะดีดีเองนะครับอืม เอ่อคนทางนี้นะครับเขามักบริโภคอันนี้คือเป็นเนื้อที่บริโภคเนื้อแบนี่ก็คล้ายๆกับเนื้อหมูครับนี่คือแบครับนี่ เนื้อแบครับ ที่ปิ้งแบร้านปิ้งแบหลายๆนะครับ ก็ใช้ตัวนี้แหละครับปิ้งแบนะครับอยู่สปป.ลาวนี่เขานิยมเลี้ยงแบกันนะครับเลี้ยงแบเพื่อที่จะบริโภคเนาะบริโภคกินครับกิน โอ้นะครับมีรถมารับซื้อครับ รับซื้อแบก็คือเอาไปเอ็ดเป็นอาหารนั่นแหละครับน่าจะเอาไปเชือดเองนะ เบิ้งให้เป็นอาหารครับเบิ้งให้เป็นอาหาร นะฮะตัวนี้เป็นแบครับเลี้ยงเบิ้งให้เป็นสัตว์เลี้ยงนำเป็นสัตว์เลี้ยงนำเป็นอาหารนำนะครับ เอาไปแล้วตัวนี้ บ่อยากไปเนาะ <laughs> มันมืออยากไป โอ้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  โอ้แล้วมันเตะเลย โอ้ ตัวนี้อีกตัวนึงครับ โอ้ถ้าเจ้าเอาไปร้านแบเนาะร้านแบนบ่ร้านปิ้งแบเนาะ เพิ่นเปิดร้านปิ้งแบครับกะกะมาซื้อแบอยู่นี่แหละครับอยู่หน้าตลาดดาวเรืองนี่แหละครับ ทางเขานะฮะ
มือ ต้องก็จับไป
อ๋อ
ไอ้จับ
คล้ายๆกับคล้ายๆกับเลี้ยงหมูซื้อหมูไปไปไปกินนี่แหละครับ เป็นสุดใหญ่เลยครับมีหลายตัวครับเป็นสิบสิบตัวเลยนะฮะขาย จะเป็นขายตัวเท่าไหร่น่าจะมีราคาอยู่ครับ ตัวนี้บ่อยากไปนะครับเป็นแบน้อยแบน้อย อืม โอ้ของเลยเจ้า เล่านี่ของทันเลยครับจับแบจับอย่างนี้ครับ อ่า เดินทางต่อครับผมสะดวกสบายแน่นะครับบ่ได้ปั่นจักรยานกะ พาเพื่อนๆได้มาเบิ่งบรรยากาศนะครับที่สปป.ลาวนะครับตรงนี้ผมอยู่ลาวใต้นะครับปากเซนะฮะ แขวงจำปาสัก เอาโชคดีเด้อแบเด้อ โอ้บรรยากาศดีครับ มาฮอดนี้แสงแดดบ่มีเลยครับ อากาศก็เริ่มเย็นน้ำ ทางพ้นเข้าไปเป็นวัดครับ อ๋อมีมองขายของพร้อมตัวนี้ เป็นวัดอย่างนอ น่าจะเป็นวัด วัดคนมาเที่ยวหลายอยู่ครับวัดนี้ เพราะว่าอยู่เทิงผู้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตจอดรถเบิ่งกันเด้อ อุ้ย ตลาดครับตลาด ขายเพลอเนาะนี่โอ้มีป่าน้ำครับมาจอดเบิ่งก่อน จักน้อยครับจักน้อย จังไหนก็ได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาเลาะตลาดบ้านอย่างเนาะนี่เนาะ โอ้มี ป่าห้อยเป็นพ่วงเลยครับ
อ่าเอ้ยมาแตกแน่
อันนี้ป่าอย่างนี้ปลาเพี้ยวะนี่
เออปลาเพีย
ปลาเพี้ยอันนี้อันนี้ตลาดบ้านอย่างครับเนี่ย ตลาดบ้านเพลอ เฮ้อ
บอกว่าถือว่าบ่ขอบ่เห็น
คำบอฟอ หัวปลาคอโอ้ยตลาดหัวปลาคอใหญ่นะตลาดหัวปลาคอครับต้องมีเอ่อปลาคอนะครับผมเบิ้งแน่ หอยเพลอนี่ฮะ หอยหอยอะไรเนี่ย
หอยพี่เลอ
หอยเพลอ
หอยลักตักหอยเสนาไม้
<laughs> แกงไส้หน่อไม้บ่โอ้นี่ครับหน่อไม้
ต้องเอาเปล่าบ่
ฮะ เดี๋ยวผมเบิ้งในเด้อ ว่าที่เข้าจำปาสักนี่มันอีอีโดนอีไก่บ่บ่ไก่เนาะ นี่ครับเป็นหน่อไม้หน่อไม้ไหล หน่อไม้ไหลนะครับแกงไส้กับหอยอย่างครับนี่เขาเอิ้น
แกงใช้กับผันหอยลักตัก
หอยละตัก เป็นๆเลยครับนี่ยังดินดินอยู่เลยโอ้ยคุณอ่ะ หอยละตักครับผมก็บ่เคยกินอ่า มีบริการเอสให้บ่ <laughs> ผู้สาวครับผู้สาวทั้งหมดเลยเอสให้กินบ่โอ้บ่ได้ปรากฏครับ ปรากฏปลาแม่น้ำคลองมั้งปลาแม่น้ำโขง ครับก็เป็นตลาดตลาดน้อยๆนะครับอู้เขียด เขียดครับอันนี้เขาเอิ้นว่าเขียดนะฮะ เขียดนี้มีไว้กินแน่นอนนะครับ สบายดีเบิ่งในเด้อโอ้ยขายดีเนาะ คุณนะมีปลาเป็น ปลากลางหลายกับเป็นปลาขาว อันนี้กับป่าให้กันครับเป็นพ่วงนะฮะนี่นะ ใช่เป็นพ่วงอันนี้ป่าป่าป่าอีหยังนี่ ป่าป่าปาก ป่าปากขายยังไงครับนี่ถุงนี้ นิ้วนี้ สิบพันเนาะ โอ้ยถ้ามีมองเอ็ดกินนี่ผมซื้อไปแล้วนี่ แซ่บเอาไปต้มกินเนาะไปย่างก็ได้แซ่บครับ หามาแต่ใส่เนาะนี่ซื้อมาบ่
โอ้ยตกแล้วอันนั้น
ซื้อซื้อมาหรือหามาครับนี่คือหลายแท้นี่
หาน้ำคลองทาน
หาน้ำของบ่โอ้มันอุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับอันนี้ ป่ายังก็ป่ายังก็นี่
เปลี่ยนถ้าเปลี่ยน
ปลาเปี้ยนเนาะ ปลาเปี้ยนกลางหลายบ่
จำได้
กลางหลายอยู่เนาะ ครับก็เป็นตลาดบ่ใหญ่ครับเป็นตลาดริมถนนนะครับผมก็แวะเบิ้งนะครับ ตลอดตลอดเส้นทางนะครับที่ผมจะจะเดินทางไปจำปาสักนะครับน่าจะไปกลับแหละจำปาสักกันนะครับมีกบนะฮะ โอ้ มะอย่างนอกนี่เนาะ คล้ายๆมันเนาะมะอย่างเนาะ ก็มีป่านะครับมีเขียดนะครับป่ากะได้จากแม่น้ำของนะฮะ ก็เป็นตลาดบ่ใหญ่นะครับยางมันนี่ก็สุดแล้วนะครับแล้วก็มีน้ำอ้อย น้ำอ้อย น้ำอ้อยจังเลอนี่ขายน้ำเลอ ห้าสิบพันผมดู ห้าสิบพันว้า ห้าพันครับอยู่นี่อยู่นี่ใช้เงินกันลักพันลักหมื่นครับผมก็ ซิมแน่ เอาอันนึงครับผม ฮะ
เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยว
โอ้ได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 ้ครับเครื่อง แดกเข้าไปอย่างนี้นะครับยัดเข้าไปเลยนะครับโอ้เอเจนซี่เนาะ ยัดเข้าไปอย่างสีแล้วก็สีน้ำก็สีไหลออกมาอย่างสี โอ้ยเป็นแต่เย็นสดชื่นแล้วก็หวานช่ำครับตัวนี้ ห้าห้าพันกีบนะครับห้าพันกีบยี่สิบบาทครับยี่สิบบาท ก็ถือว่าราคาก็สมเหตุสมผลอยู่นะครับยี่สิบบาทนะห้าครับ ห้าพันโอ้เครื่องหมื่นเลยครับ ก็เจอได้หลาย นะครับผมเบิ้งบรรยากาศนะนะครับบรรยากาศสุดยอดเลยครับ นี่เป็นตลาดริมถนนนะครับที่ผมพามาเบิ้งนะครับก็มีของอยู่ของกินชาวบ้านอยู่แถวนี้เขาก็หามาได้เอามาขายหามาได้เอามาขายนะครับก็ถือได้ว่าเป็นวิถีซุ่มซ่นวิถีชีวิตอีหลีนะครับถ้าอยากรู้ว่าวิถีชีวิตคนแถวนี้นะครับคนบ้านแถวนี้อยู่ยังไงนะครับทำให้มาเบิ้งตลาดสดนี่แหละครับสบายดีโอ้มาแต่งเนาะมาแต่งถุงละจักพันครับ ห้าพันเนาะ ซิมเบิ้งกันเด้อครับว่าสีแซ่บพอเมื่อกี้เขาใส่มะนาวเข้าไปนํ โอ้บรรยากาศดีเนาะ อ๋อ โอ้ย มีแห้งดิ โอ้ย <laughs> ข้างหลังเป็นท้งนาครับท้งนานี่ก็เกี่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับเกี่ยวเรียบร้อยเสร็จแล้วกลับมา ดีแน่แต่อยู่ใกล้แม่น้ำโขงครับข้ามไปฝั่งพุ้นกับแม่น้ำโขงแล้วครับแม่น้ำโขงอยู่ใกล้นี่ครับออกไปนี่กับกระหอดแล้วนะครับก็เลาะเลียบภูเขานี่ลงนี่ไปก็อีกประมาณสิบกว่าโลนะครับฮอดจำปาสักนะครับ มาอย่างอ่ะ
มักสเวอร์
ฮะ
มักสเวอร์
มักซาเวอร์
โดย
มักซาเวอร์เอาไปเอ็ดโนเลอร์กิน
เอาไปแกงใส่ซีนใส่ปากเออใส่ซีนโดย
แซ่บบ่ โอ้มันคล้ายๆมะละบ่
ตัวใส่ซีนหมูอีหยัง
ขมๆมันบ่
บ่บ่คม
บ่ขมมันบ่แซ่บมันบ่
โดย
มาบ่เบิ่งเบิ่งมันคือมะละเนาะบ่แม่นเนาะ
มา
อืมโอเคครับผมบ่เคยกิน <laughs> บ่เคยกินเอ๊ะนี่กินได้บ่ล่ะ <laughs> เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวผมไปจำปาสักก่อนครับ สวัสดียามมื้อเช้านะครับที่สปป.ลาวนะครับแขวงเอ่อจำปาสักนะเอ่อเมืองปากเซนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่เฮือนพักนะครับโซกมีไส้นะครับกะพักไปหนึ่งคืนนะครับ ก็ว่าเดี๋ยวผมจะอ้อเดินทางไปนะครับไปทางข้ามสะพานแล้วก็สิมีวัดที่เมื่อวานที่ผมเห็นนะครับที่มีวัดนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับบริเวณเอ่อริมแม่น้ำโขงนะครับแล้วก็ข้ามสะพานไปนะครับไปที่วัดนะครับแล้วก็ ขึ้นไปนมัสการพระจากวัดอย่างนะครับผมกับบุ้งกันนะครับไปติดตามเส้นทางการเดินทางไปพร้อมกันครับวันนี้ช่วงเช้าๆนะครับที่สปป.ลาว แขวงจำปาสักนะครับเมืองปากเซนะครับโอ้ภูเขาครับ มีทิวเขางามเลยครับ รอบเมืองเลยก็ว่าได้นะครับ
เหมือนว่าดังเป็นบุญและวาสนา ที่สวยนำสักพายมาปากเซ พบน้องนางนาลี ยองว่ามีเสน่ห์ ดังจิตใจน้ำเสและดวงดอกไม้ พบกุหลาบกลิ่นหอมของเมืองปากเซ อายเฝ้าหลงทุ่มเทฮักจนหมดใจ น้องมอบใจประสาน ฮับเอาฮักอายฝากให้ จงถนอมขวัญใจ บ่ให้เปลี่ยนสี ขอวอนฟ้า หยาดฝนสุ่มสำใน เพื่อว่าสองดวงใจได้ซื่นสุขี กุหลาบเอ่ยสวยเบ่งบาน ในอุทยานของชีวิตสมเป็นกุลสตรีที่งามวิไล พบกุหลาบกลิ่นหอมของเมืองปากเซ อายเฝ้าหลงทุ่มเทฮักจนหมดใจ น้องมอบใจประสาน ฮับเอาฮักอายฝากให้ จงถนอมขวัญใจ บ่ให้เปลี่ยนสี ขอวอนฟ้า หยาดฝนสุ่มสำใน เพื่อว่าสองดวงใจได้ซื่นสุขี กุหลาบเอ่ยสวยเบ่งบาน ในอุทยานของชีวิตสมเป็นกุลสตรีที่งามวิไล ขอวอนฟ้า หยาดฝนสุ่มสำใน เพื่อว่าสองดวงใจได้ซื่นสุขี กุหลาบเอ่ยสวยเบ่งบาน ในอุทยานของชีวิตสมเป็นกุลสตรีที่งามวิไล